สวัสดีพี่น้องป้องปายครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงกันเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ครับ ตำบักถั่วครับมื้อนี้ ตำบักถั่วสูตรยายผ่องครับ
อ้าว นึกว่าไม่ใช่ ใช่เหรอนั่น ทำไมมาแข็งจัง
ครับพี่น้อง โหลน โอ้ย ปลาร้าทรงเครื่องมันครับเพิ่นว่า ปลาร้าทรงเครื่องอร่อยอร่อยครับ ตำบักถั่วครับพ่อแม่พี่น้อง สีสันแบบจวดจ้าด ทอดปลานิลครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเที่ยงครับ กินข้าวป่านำกันครับ ข้าวป่าโคกหนองนายายวิกครับมื้อนี้ครับ โคกหนองนาครับ ยายวิกเฮ็ดหน่อไม้ส้มให้เธอกินครับ นี่ครับ สีสันแบบจวดจ้าด ต้องเผ็ดเด้อครับ ตำหยังกะซ่างอยู่นี่ เผ็ดบ่ซุแนว ถ้าไม่เผ็ดเราไม่กิน
เราจะสาปให้ปลาสิ เราจะสาปทิ้งเลย
เออ นี่ ผัดใส่ไข่ผักกาดดอง
กินบ่ซุแนวน่ะ
อยู่บีว่าจะเป็นมัน อยู่บีว่าจะเป็น
กันเราไม่ได้กินเลย
อยู่บีว่าจะเป็นแม่ผัดบ่แซ่บ มื้อใด มื้อใดยายอ้วนมาเฮ็ดให้เป็นตะขี้เดียด 20 บาท
ข้าวต้มมากินกับเกลือกะแซ่บคือกัน
เออ บ่
เด้อพี่น้องพุ้นนะ ตำส้มตำกับบักหุ่งเหิมอย่างดีพี่น้อง โอ้ย
มีเหือมีแฮง
พี่น้องตำใส่บักกอกอย่างดีครับ
โอ้ บักกอก บักกอกมันก็ดีกว่า
หน่วยเดียวติ
เอามาตรงนี้มันอันนี้ บ้านนั้นม้วนเก็บไว้ปีกายยังดีๆ อยู่เด้พ่อง ยังเป็นหน่วยบักกอกคือเก่าอยู่นะ
ปลาใหม่เด้อ ปลาใหม่ ส้มๆ เผ็ดๆ
เอาไปวันเมือง
หรือมักหวานๆ บ่ บางคนก็มักหวานๆ เผ็ดๆ
ว้าว
มันต้องนัว
แต่ว่าบางคนก็บักพริกไปก่อน เรียบร้อยครับพี่น้อง กินข้าวนำกันบาดเด้อครับบาด นี่ครับ กินข้าวป่าครับพี่น้อง ข้าวเที่ยง ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ
ติดกระทะ ติดกระทะ
เออ มาครับบาดพ่อแม่พี่น้องครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันพุ้นนะ เดี๋ยวสิกินข้าวเที่ยงนะครับบาด เอ้ย พุ้นนะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่แนวมันตาแซ่บครับพุ้น
เอ้า น้องภู ไม่มาเหรอลูก อ๋อ ไปนอนอู่ใหม่เหรอคะ
ปากกา
รอบนี้ นี่เด็กเรียนที่ไหนวะเนี่ย
เอานี่วะ เดี๋ยวใส่ ห่อลวกไข่มดแดงพร้อม มา